ดินเพาะงอก SUPERTOP เหมาะกับใคร ถ้าคุณกำลังมองหาดินปลูกที่ช่วยให้ต้นอ่อนงอกไว ใบสวย โตสม่ำเสมอทุกถาด ดินสูตรเพาะงอก SUPERTOP คือคำตอบที่เราอยากบอกต่อ มาดูกันว่าใครเหมาะกับดินสูตรนี้บ้าง 1. เกษตรกรมือใหม่ ปลูกง่าย ไม่ต้องผสมเอง ไม่ต้องลุ้นว่าถาดนี้จะงอกไหม แค่เทดิน ใส่เมล็ด รดน้ำ ก็พร้อมเติบโต เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มปลูกต้นอ่อน หรืออยากลดความเสี่ยงในการเพาะ 2. คนปลูกกินเอง สายรักสุขภาพ สะอาด ปลอดภัย มั่นใจได้ว่าไม่มีเชื้อรา ไม่มีสารตกค้าง 3. ฟาร์มที่ปลูกต้นอ่อนขายจริงจัง ต้นโตเสมอกัน ลูกค้าชอบแน่นอน ดินระบายน้ำดี รากเดินไว 4. ร้านอาหาร คาเฟ่ ควบคุมคุณภาพได้เอง ต้นอ่อนสวย เสิร์ฟลูกค้าก็มั่นใจ ดินดี ต้นดี กำไรดี ดินสูตรเพาะงอก SUPERTOP คือดินเพาะงอกที่คิดค้นมาสำหรับต้นอ่อนทุกชนิด ไม่ต้องลองผิดลองถูก ไม่ต้องเสียถาดซ้ำๆ สนใจทดลองใช้ดินเพาะงอก SUPERTOP ทักแชทมาเลย